COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
Wallet นะครับ อย่าง CoinGate ตอนนี้สามารถ รับชำระ Shiba Inu เป็นที่เรียบร้อยได้แล้วนะครับ แล้วก็มีผู้ค้าตอนนี้ถึง ห้าร้อย รายแล้ว สามารถเป็นตัวเลือกในการชำระเงินได้ ฉะนั้นข้อมูลมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากแพลตฟอร์ม CoinGate นะครับ หรือ Gateway ก็รับการรับการชำระเงินโดย Shiba Inu นะครับ ซึ่งจุดเด่นของแอปพลิเคชันตัวนี้คือไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะครับ ใช้การสแกนใบหน้าแทนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกการชำระเงินที่สะดวกสบายมากขึ้น จากการโพสต์นะครับ CoinGate ก็ได้เปิดนะครับ ขณะนี้ผู้ค้ากว่า ห้าร้อย รายนะครับ สามารถรับชำระเป็น Shiba Inu ได้เข้ากับร้านนะครับ แล้วก็มีบัตรของขวัญแถมให้นะครับ ฉะนั้นการรวมชิบะเข้ากับระบบการซื้อขายของ CoinGate ทำให้ ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะซื้อชิบะในอัตรา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกัน ในข้อความนะครับของ CoinGate เขาก็บอกว่าอย่างนี้ เป็นความสุขอย่างยิ่งที่สุดของเราที่จะประกาศว่า Shiba Inu นะครับได้รับการเป็นเงินสกุลดิจิตอล ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ ผู้ใช้ CoinGate ทุกคน ตั้งแต่พ่อค้าผู้ค้าหรือนักซื้อบัตรของขวัญนะครับ สามารถรับซื้อแลกเปลี่ยนหรือใช้เป็นเหรียญมีมสุดเจ๋ง นะครับ กับสิ่งที่พวกเขาต้องการจาก CoinGate เป็นผู้กล่าวเอาไว้ การพัฒนานะครับ น่าจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาของราคาของชิบะได้ พอสมควรเลยนะครับ ฉะนั้นราคาของชิบะเนี่ยเราก็ต้องดูว่า ข้อเท็จจริงนะครับ และระบบการใช้งานของอันนี้มันจะดึงดูดคนได้มากน้อยขนาดไหน รวมถึงในเดือนกรกฎาคมนะครับ Shiba Inu ได้มีการเปิดตัวแพลตฟอร์มของตัวเองชื่อ Shiba Swap นะครับ หรือว่าเป็น เด็ก หรือการ เป็นตัวอัตราแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจนะครับ บนแพลตฟอร์มการค้าปลีกที่ ช้อปปิ้ง ดอท ไอ โอ นั่นเองนะครับ เราก็ต้องดูกันต่อไปว่า Shiba Inu เนี่ยราคาพอเวลามันพุ่งเนี่ยมันพุ่งแบบน่ากลัวหรือไม่ ฉะนั้นการ partner นะครับกับทาง ตัวนี้นะครับที่ชื่อว่า CoinGate เนี่ยนะครับ ก็เป็นหุ้นส่วนที่ดีนะครับ ก็คือท่านเนี่ยสามารถใช้ Shiba Inu เนี่ย ซื้อบนแพลตฟอร์มต่างๆได้นะครับ อย่าง ช้อปปิ้ง ดอท ไอ โอ อีคอมเมิร์ซ ขนาดยักษ์อย่าง Amazon eBay นะครับ และ Walmart ได้ด้วยงั้นอัปเดตราคาชิบะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ราคาชิบะก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับในตั้งแต่ตอนที่มันเพิ่มสูงสุดในตอนเดือนตุลานะครับประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายปีนะครับเมื่อถึงเวลากดเหรียญซื้อขายนะครับก็ หรือว่ามีการซื้อเหรียญในกระดานต่างๆก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สี่แปด ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเราจะเห็นว่าโทเก้นตัวนี้มีการแกว่งตัวมีการทุบนะครับแล้วก็มีการสะสมตัวอยู่เสมอฉะนั้นใครที่จะสะสมในเหรียญนี้ต้องอดทนและ รอคอยมันนะครับใครเล่นเหรียญ Shiba Inu ตั้งแต่แรกแล้วคุณสบายแล้วนะครับส่วนใครเล่นสายทัวร์ผมแนะนำว่าคุณลองไปหาเหรียญมีมตัวอื่นเล่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันน่าจะราคานิ่งและเพราะว่าคนเข้ามาเล่นและก็สะสมมากขึ้นสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันชิบะจะไปต่อได้หรือไม่นะครับถ้าไปต่อได้กดหนึ่งนะครับไปต่อไม่ได้กดสองแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีทั้งหมดหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับแล้วก็เรามีไลน์กลุ่มเฉพาะชื่อ Shiba Inu ด้วยก็ลองเข้ามาทักทายกันได้เลยเพราะกลุ่ม Shiba Inu เนี่ยจะช่วยท่านในการลงทุนนะครับและสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่องคอยของผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ